สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิชสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่จะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นพาคุณผู้ชมมาติดตามกันหน่อยมีผักมีผลไม้อะไรบ้างที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานและภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคในช่วงหน้าฝนนี้นะคะแล้วนอกเหนือจากนี้เช่นเคยค่ะในช่วงคนทันโรคก็จะพาคุณผู้ชมมารู้เท่าทันหาทางปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อที่จะป้องกันและห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ 12 รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ 115421627 7 และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ 0782147995
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรกธอส.ธอส.ย่อมาจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝากโอนก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เรื่องราวรอบโลกจะไม่ไกลตัวอีกต่อไป คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสำคัญ TNN World Today พร้อมนำเสนอ
การในตะวันออกกลาง
สถานการณ์ร้อน ข้อมูลจริง รอบด้านมาให้คุณถึงหน้าจอ
Space Center, an incredible
ทั้งบทวิเคราะห์เจาะลึก เข้มข้นด้วยกราฟิกประกอบภาพเพื่อให้เข้าใจง่าย
ประธานาธิบดีคนต่อไปจะเป็นไบเดนหรือทรัมป์
ฟังจาก TNN นี่แหละครับชัดเจนมากที่สุด
ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 20:30 น.เป็นต้นไปทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะคุณผู้ชมค่ะการที่เราจะมีสุขภาพดีได้เนี่ยแน่นอนนะคะมีองค์ประกอบหลายอย่างด้วยกันค่ะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการกินอาหารนั่นเองแล้วช่วงที่สภาพอากาศแปรปรวนแบบนี้คือบางช่วงเวลาแดดออกบางช่วงเวลาฝนตกแล้วก็ เป็นปกติเลยที่สภาพอากาศช่วงนี้เนี่ยจะร้อนมากๆสภาพร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าเกิดว่าคนที่แข็งแรงก็อาจจะไม่เจ็บป่วยแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่แข็งแรงก็จะเจ็บป่วยได้ง่ายเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ปฏิบัติกันเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของคุณผู้ชมนั้นแข็งแรงจะได้ปลอดภัยห่างไกลโรคนะคะ วิธีการแรกแน่นอนล่ะขอแนะนำกันก่อน การเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราให้แข็งแรงจะได้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยการกินอาหารค่ะมีผักมีผลไม้มีสมุนไพรอะไรบ้างที่กินเข้าไปแล้วช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายของเราแข็งแรงได้ลองไปติดตามด้วยกันค่ะ
เข้าสู่ฤดูฝนหลายๆคนก็มักจะมีอาการหวัดกันบ่อยขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราขอนำเสนอ 5 ผลไม้หน้าฝนที่ดีต่อสุขภาพ มีส่วนช่วยป้องกันหวัดได้ดี แถมผลไม้เหล่านี้ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ มาช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านทานโรค ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ และยังดีต่อสุขภาพผิว ทำให้ผิวสวยดูอ่อนกว่าวัย รู้แบบนี้แล้วต้องไม่พลาดกินผลไม้เหล่านี้กันค่ะ เริ่มต้นจากมังคุด เป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำ มีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สมานแผล อีกทั้งยังมีโฟเลต วิตามินซี และแซนโทน ที่มีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระ รวมถึงแซนโทนในมังคุด ยังมีส่วนช่วยต้านการอักเสบ ต้านมะเร็ง ต้านริ้วรอย และป้องกันเบาหวานได้อีกด้วย มังคุดยังมีไฟเบอร์ที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือด เพิ่มแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ แถมยังช่วยปกป้องเซลล์ผิวจากความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับแสงแดดและความชรา ไปจนถึงการช่วยลดน้ำหนักได้ ส้มโอ เป็นแหล่งของวิตามินซี โพแทสเซียม โปรตีน และไฟเบอร์ ซึ่งวิตามินซีนั้นจะมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องผิวจากสัญญาณแห่งวัยต่างๆ ในขณะที่โพแทสเซียมจะช่วยควบคุมความดันโลหิตส่วนไฟเบอร์จะช่วยป้องกันท้องผูก และเพิ่มแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ นอกจากนั้นส้มโอก็ยังช่วยรักษาน้ำหนักได้ในระยะยาว ดีต่อสุขภาพหัวใจและสมอง ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ แถมยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆได้ดี ยับยั้งการเติบโตของเนื้องอก และต้านเซลล์มะเร็งได้อีกด้วย ฝรั่งมีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยเบาหวาน หรือผู้ที่มีความเสี่ยงดีต่อสุขภาพหัวใจ โดยการช่วยลดความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี ลดอาการปวดประจำเดือน ดีต่อระบบทางเดินอาหาร ช่วยลดได้ทั้งอาการท้องผูกและท้องเสีย อีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต้านเซลล์มะเร็ง มีวิตามินซีมาช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านทานโรค มีไฟเบอร์มาช่วยทำให้อิ่มท้อง และลดน้ำหนักได้แถมฝรั่งก็ยังช่วยชะลอสัญญาณแห่งวัยต่างๆบนผิวหน้า และสามารถรักษาสิวได้ดีอีกด้วยค่ะ มะละกอจะอุดมไปด้วยวิตามิน A ไฟเบอร์ และเอนไซม์อย่างปาเปน กินแล้วช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ เช่นโรคมะเร็ง นอกจากนี้มะละกอยังมีวิตามินซีและไลโคปีนที่ดีต่อสุขภาพหัวใจ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจนอกจากนั้นยังมีแคโรทีนอยด์มาช่วยต้านการอักเสบ ช่วยฟื้นฟูผิวจากแสงแดด และลดรอยเหี่ยวย่นต่างๆบนใบหน้าได้เป็นอย่างดี สับปะรดอุดมไปด้วยวิตามินซี แมงกานีส และสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ที่มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและโรคเบาหวาน อีกทั้งยังมีเอนไซม์โบรมิเลนที่ดีต่อระบบย่อยอาหาร ช่วยต้านมะเร็ง นอกจากนั้นสับปะรดยังมีส่วนช่วยต้านการอักเสบ บรรเทาอาการข้ออักเสบ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แถมยังช่วยลดอาการไม่สบายตัวที่เกิดขึ้นหลังการผ่าตัด และยังช่วยให้ฟื้นตัวหลังจากออกกำลังกายหนักได้อีกด้วย สำหรับคนที่อยากบำรุงสมองให้ทำงานได้ดีขึ้น ความจำดีขึ้น ลดโอกาสเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในอนาคต แนะนำให้กินอาหารนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่กินแล้วส่งผลดีต่อสมอง ทำให้สุขภาพสมองดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กหรือวัยผู้ใหญ่ก็ต้องบำรุง แถมกินแล้วก็ยังช่วยทำให้อารมณ์ดีขึ้นอีกด้วย เริ่มจากปลาที่มีกรดไขมันจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอน ซาดีน แฮริ่ง ทูน่า ปลาเทราและอื่นๆอีกมากมาย โดยเฉพาะกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างสมองและเซลล์ประสาท อีกทั้งไขมันเหล่านี้ยังจำเป็นต่อการเรียนรู้และความจำอีกด้วย เนื่องจากประมาณ60%ของสมองคนเราจะประกอบไปด้วยไขมัน และครึ่งหนึ่งของไขมันนั้นก็ประกอบไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงทำให้กินแล้วความจำดีขึ้น ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ แถมยังช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นได้อีกด้วยบลูเบอรี่เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่มีส่วนช่วยบำรุงสมองเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบลูเบอรี่ที่มีแอนโทไซยานิน มีส่วนช่วยต้านการอักเสบ และถือว่าต้านอนุมูลอิสระสำหรับบลูเบอรี่เป็นผลไม้ที่หลายๆคนไม่ควรพลาด จะมีความเกี่ยวข้องกันกับสมองและโรคเกี่ยวกับระบบประสาท เพราะสารต้านอนุมูลอิสระบางชนิดที่อยู่ในบลูเบอรี่มีส่วนช่วยบำรุงสมอง และช่วยปรับปรุงการสื่อสารระหว่างเซลล์สมองได้นั่นเอง นอกจากนั้นบลูเบอรี่ก็ยังมีส่วนช่วยเสริมสร้างความจำและกระบวนการทางปัญญาบางอย่างในเด็กและผู้ใหญ่ได้อีกด้วยค่ะ ขมิ้นอุดมไปด้วยเคอร์คูมินที่เป็นประโยชน์ต่อเซลล์สมอง ถือเป็นสารต้านการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระที่มีความเกี่ยวข้องกับสมอง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยในเรื่องความจำที่ดีขึ้น การลดความเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ เสริมสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์สมอง รวมถึงมีการศึกษาพบว่าเคอร์คูมินมีส่วนช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้าได้เป็นอย่างดี เนื่องจากเคอร์คูมินนั้นจะช่วยเพิ่มสารเซโรโทนินและโดปามีน ซึ่งสารทั้งสองอย่างนี้มีส่วนทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้นั่นเองค่ะ ชาเขียว คาเฟอีนในชาเขียวจะมีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ช่วยทำให้รู้สึกตื่นตัว เพิ่มประสิทธิภาพความจำ และช่วยให้โฟกัสสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น รวมถึงในชาเขียวยังมีแอลทีอานีนหรือกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยในการเพิ่มการทำงานของสารสื่อประสาทกาบาที่มีส่วนช่วยลดความวิตกกังวลได้ อีกทั้ง L-theanine ยังสามารถช่วยเพิ่มความถี่ของคลื่นอัลฟาในสมอง จึงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายหายเหนื่อยนั่นเอง และนอกจากนี้ชาเขียวยังอุดมไปด้วยโพลีฟีนอลหรือสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยปกป้องสมอง ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์และโรคพาร์กินสันได้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราแข็งแรงไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่เรื่องของการเลือกกินอาหารตามที่แนะนำเท่านั้นนะคะแต่ยังหมายรวมถึงองค์ประกอบอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอทำจิตใจให้แจ่มใสไม่เครียดนอกเหนือจากนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงหลายๆอย่างที่ทำให้ภูมิต้านทานของเราอ่อนแอลงยกตัวอย่างเช่นลดอาหารหวานไม่ควรที่จะสูบบุหรี่หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกันมาจากทีมงานของรายการคนหลังข่าวเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่าหลังจากนั้นในช่วงหน้าพาคุณผู้ชมมาตามต่อเรื่องของสุขภาพกับช่วงคนทันโรคค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรกธอส.ธอส.ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝากโอนก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
มูเจ้าจือได้บ่ว่าไปเที่ยวนำหมู่เทื่อสุดท้ายยามใด
เธอคนสวยเป็นใครทำไมสวยจังทั้งดังทั้งผิวที่คิ้วเคียงตา
เขามานอนได้แล้ว มื้ออื่นหมองแรกวัดหนองบัว8 โมงเช้า
นิสัยขี้โมโหแบบนี้เอาตัวเจ้าห้องไปเจ้าชื่อกลางแบบนี้ไม่มีคนคอแต่จังไหน
ระหว่างเสียหมู่กับเสียฟอร์มอ่ะ ซีจะเลือกยัง
เฉียบจริงๆ
คืนนี้ก็มี
อยากให้ทุกคนนะจำคลิปนี้ให้มันดีนะ
พี่เนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูด ถ้าอยู่คนเดียวจะไม่พูดเลย
สีเมืองใหม่ วันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม 20 นาฬิกาที่ True Thai Film True Visions ช่อง 137 และ 236 รับชมได้แล้ววันนี้ที่แอปพลิเคชัน True Visions Now
แอป True Visions Now Prime ครบทุกความบันเทิงสำหรับครอบครัว เพียง 449 บาท สมัครและดูได้แล้ววันนี้
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ต้องยอมรับนะคะถึงแม้ว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์จะมีการก้าวหน้าพัฒนาไปมาก แต่เราก็ยังคงเห็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เกิดขึ้นมากมายในโลกใบนี้ รวมถึงในประเทศไทยของเราด้วย เพราะฉะนั้นช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวนะคะ เราจึงอยากจะนำเสนอเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้รู้เท่าทัน จะได้หาวิธีการในการปฏิบัติตัวป้องกันให้ตนเองอยู่ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ วันนี้ช่วงเวลาของคนทันโรคจะมาแนะนำข้อมูลอะไรให้คุณผู้ชมได้รับทราบบ้างลองไปติดตามด้วยกันค่ะ
ค่ะฝ้านะคะในทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกนะคะว่าหลีเฮยปานหรือว่าห่วงเฮอปานค่ะโดยฝ้านะคะจะมีความสัมพันธ์กับอวัยวะ3อันก็คือตับม้ามแล้วก็ไตนะคะส่วนสาเหตุของการเกิดเนี่ยสามารถเกิดได้ทั้งจากภายนอกแล้วก็ทั้งจากภายในร่างกายสาเหตุจากภายในร่างกายเนี่ยก็คือเกิดจากอวัยวะ3อวัยวะเนี้ยที่มีความเสียสมดุลไปนะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายนะคะยกตัวอย่างเช่นการตั้งครรภ์ค่ะการรับประทานยาคุมกำเนิดมาเป็นระยะเวลานานๆนะคะหรือว่าความเครียดการพักผ่อนน้อยนะคะช่วงวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะหรือว่าปัจจัยภายนอกได้แก่การตากแดดเป็นระยะเวลานานๆนะคะหรือว่าการโดนแสงรังสีอัลตราไวโอเลตค่ะหรือว่าการใช้พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์หรือว่าฮอร์โมนก็เป็นสาเหตุของการเกิดฝ้าได้เหมือนกันค่ะ ส่วนใหญ่จะพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายค่ะแล้วก็ส่วนมากจะพบในวัยกลางคนค่ะตั้งแต่อายุประมาณ 30-40 ปีขึ้นไปค่ะฝ้าก็จะเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งค่ะที่ส่วนใหญ่จะเกิดที่บริเวณใบหน้าเรานะคะลักษณะก็คือจะเป็นปื้นๆนะคะเป็นสีน้ำตาลหรือว่าออกเป็นสีคล้ำกว่าสีผิวของเรานะคะก็อาจจะเป็นลักษณะของการกระจายอยู่หรือว่าการรวมกันเป็นกลุ่มก้อนที่บริเวณใบหน้าค่ะอาจจะมีความลึกความตื้นนะคะแตกต่างกันแล้วแต่บุคคลค่ะ การรักษาฝ้าในมุมมองของทางการแพทย์แผนจีนนะคะ สามารถรักษาได้ตั้งแต่ภายในนะคะ แล้วก็ควบคู่กับการทำหัตถการภายนอก การรักษาจากภายในเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การรับประทานยาสมุนไพรจีนค่ะ ก็จะเป็นการปรับสมดุลภายในร่างกายของเรานะคะ โดยสมุนไพรจีนเนี่ยหลักๆ ก็คือจะเป็นสมุนไพรจีนที่มีคุณสมบัติในการระบายความร้อนที่ตับนะคะ สลายเลือดคั่ง กระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะ นอกจากนี้ค่ะ สมุนไพรจีนก็ยังช่วยในการทำให้เลือดลมในร่างกายไหลเวียนได้ดีขึ้น เป็นวิธีที่ช่วยในการฟื้นฟู แล้วก็เป็นวิธีช่วยในการบำรุงอวัยวะภายในได้ดีค่ะ ส่วนหัตถการภายนอกนะคะ ก็จะมีตั้งแต่การฝังเข็ม การกวาซาใบหน้า แล้วก็การพอกหน้าสมุนไพรค่ะ การฝังเข็มค่ะ ก็จะเป็นการฝังเข็มลงไปที่จุดฝังเข็มเฉพาะที่หรือว่าจุดเส้นลมปราณพิเศษค่ะ เพื่อช่วยในการปรับสมดุลอวัยวะ ตับม้ามไตแล้วก็ปอดนะคะ ให้ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าอวัยวะเหล่านี้ค่ะ จะเป็นอวัยวะที่มีความสัมพันธ์กับเรื่องของผิวพรรณโดยตรงนะคะ แล้วก็นอกจากนี้การฝังเข็มก็ช่วยในการกระตุ้นชี่แล้วก็เลือดให้ไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้นค่ะ ก็ช่วยทำให้ใบหน้าผ่องใสขึ้นนะคะ แล้วก็หัตถการต่อไปก็คือจะเป็นการกวาซาใบหน้าค่ะ การกวาซาใบหน้าเนี่ยจะเป็นเทคนิคการรักษาของแพทย์แผนจีนโบราณนะคะ โดยการใช้หยกอะค่ะมาขูดลงบนใบหน้า ตามเส้นลมปราณบนใบหน้าของเรานะคะ การกวาซาใบหน้าเนี่ยจะช่วยในการขับพิษนะคะ สลายเลือดคั่งนะคะ แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลค่อนข้างดีในการรักษาฝ้านะคะ โดยการกวาซาเนี่ยหลังจากที่เรากวาซาไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหน้าเราจะมีความขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้น มีเลือดฝาดอมชมพูผิวแข็งแรงค่ะ แล้วก็หากทำติดต่อกันนะคะ ก็จะช่วยในการทำให้พวกรอยดำต่างๆ หรือว่ารอยฝ้าต่างๆ จางลงได้ค่ะ ต้องประเมินค่ะอยู่ที่สภาพร่างกายของคนไข้แต่ละคนด้วยค่ะ แล้วก็ระยะเวลาของการเป็นฝ้าความตื้นลึกหนาของฝ้าค่ะ ว่าคนไข้เป็นมานานหรือยังค่ะ ถ้าหากว่าคนไข้ยังเป็นมาไม่มากหรือว่าเพิ่งเริ่มเป็นค่ะ ก็มีโอกาสในการหายได้ค่ะ แต่ถ้าคนไข้เนี่ยเป็นมานานมากแล้วฝ้ามีความหนามากก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาค่ะ อาจจะต้องควบคู่กันทั้งการทานยาการฝังเข็มแล้วก็การกวาซาใบหน้าค่ะ ค่ะการป้องกันฝ้าค่ะก็จะมีหนึ่งก็คือการหลีกเลี่ยงแสงแดดค่ะแล้วก็ความร้อนต่างๆนะคะ คนไข้เนี่ยที่มีความเสี่ยงในการเป็นฝ้าหรือว่าเป็นฝ้าอยู่แล้วนะคะก็ควรที่จะทาครีมกันแดดเป็นประจำนะคะหรือว่าพกร่มนะคะใส่หมวกนะคะเป็นประจำสม่ำเสมอทุกวันที่มีการออกแดดนะคะสองก็คือ การลดความเครียดนะคะความวิตกกังวลต่างๆนะคะเพราะว่าความเครียดเนี่ยทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะก็อาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดฝ้าได้เหมือนกัน แล้วก็ข้อที่3นะคะก็คือจะเป็นการรับประทานอาหารผักผลไม้ที่มีวิตามินซีเยอะๆนะคะเพราะวิตามินซีเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสมากขึ้นค่ะการพอกหน้านะคะก็จะเป็นการพอกหน้าด้วยสมุนไพรจีนสูตรลดฝ้านะคะเราก็จะใช้เป็นตัวสมุนไพรจีนค่ะชโลมลงบนใบหน้าของเรานะคะแล้วก็ปิดทับด้วยเยื่อกระดาษนะคะแล้วเราก็จะลงอีกชั้นหนึ่งเป็นตัวมาร์คสมุนไพรจีนแบบแข็งนะคะพอลงแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกอุ่นๆร้อนๆที่บริเวณใบหน้าสมุนไพรจีนแบบแข็งเนี่ยจะช่วยในการผลักตัวสมุนไพรที่เราพอกไปในชั้นแรกให้ซึมเข้าสู่ผิวเราได้ดีขึ้นค่ะก็จะช่วยในการลดจุดด่างดำลดฝ้าแล้วก็ทำให้ผิวพรรณเราชุ่มชื้นมีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ ข้อมูลข่าวสารสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เข้ามาร่วมมือกับเรา
คุณจิรัญญาประชาเสรีประธานกรรมการบริหารภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พร้อมทีมงานแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ร่วมถ่ายทอดความรู้ในเทคโนโลยีสเต็มเซลล์ที่ถูกมองเป็นอนาคตของการดูแลสุขภาพสำหรับสเต็มเซลล์คือเซลล์ต้นกำเนิดที่กำเนิดมาพร้อมกับร่างกายมนุษย์ซึ่งไคโอวิว่าเน้นบริการเก็บสเต็มเซลล์หลังการคลอดของคุณแม่ โดยปัจจุบันไคโอวิว่าเติบโตอย่างก้าวกระโดดจนขึ้นแท่นผู้นำนวัตกรรมสเต็มเซลล์ระดับโลกและดีที่สุดของไทย ทำให้สามารถขยายห้องปฏิบัติการสำหรับจัดเก็บและเพาะเลี้ยงสเต็มเซลล์ถึง 3 เท่า และตั้งเป้าเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของเอเชีย สำหรับสเต็มเซลล์เนื้อเยื่อปัจจุบันสามารถเก็บได้จากสายสะดือ ซึ่งใช้รักษาโรคที่เกิดจากความผิดปกติของระบบเลือดและอื่นๆได้มากกว่า 85 โรค ส่วนสเต็มเซลล์จากเนื้อเยื่อหุ้มรกใช้ฟื้นฟูความผิดปกติของระบบประสาทต่างๆ
ซึ่งทางบริษัทเองก็ได้มีการทำการวิจัยร่วมกับหลาย ๆ สถาบันนะคะ แล้วก็มีการติดตามผลของการวิจัยในระดับโลกด้วย เพื่อที่จะนำเทคโนโลยีใหม่ ๆ มาสู่ประเทศไทย แล้วเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสได้สัมผัสแล้วก็ได้ใช้การตรงนี้ด้วย
รองศาสตราจารย์ญาณเดชทองสิมา ประธานกรรมการบริษัทโรงพยาบาลนครธนจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าปัจจุบันคนไทยและชาวต่างชาติประสบปัญหามีบุตรยากและมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นในอนาคต โดยมีสาเหตุจากหลายปัจจัยที่ส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม อาทิอัตราการมีคู่ครองและการแต่งงานที่ลดลง ความเครียดจากการทำงาน อาการเจ็บป่วย และปัญหาด้านสุขภาพ ส่งผลให้มีความต้องการใช้บริการและพึ่งพาเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีความทันสมัยและปลอดภัย เช่นการทำเด็กหลอดแก้ว IVF ICSI เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ การตรวจคัดกรอง และวินิจฉัยความผิดปกติของโครโมโซม ด้วยวิธีการ NGS หรือ Next Generation Sequencing เพื่อเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์ได้อย่างมีคุณภาพ และเติมเต็มความฝันการมีบุตร ล่าสุดโรงพยาบาลนครธนได้เปิดบริการศูนย์นครธนกิฟต์เฟอร์ทิลิตี้โฉมใหม่ ภายใต้ความร่วมมือระหว่างบริษัทโรงพยาบาลนครธนจำกัดมหาชน และบริษัทกิฟต์เฟอร์ทิลิตี้จำกัด เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ประสบปัญหามีบุตรยาก ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมา คุณสิริพรพานุพงศ์และคุณปณิธานปวโรรานวิทยา ประธานกรรมการบริษัทบูติกนิวซิตี้จำกัดมหาชน ร่วมกันบริจาคกระบอกฉีดยาและเข็มฉีดยาขนาด 1 มิลลิลิตร จำนวน 41,600 เข็ม โดยมีพลตรีนายแพทย์ธำรงโรจน์เต็มอุดม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เป็นตัวแทนผู้รับมอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านอกจากนี้ยังมีคุณอภิศักดิ์ธนเศรษฐกร และผู้มีเกียรติร่วมมอบสิ่งของบริจาคในครั้งนี้อีกด้วย
วันนี้ Tech Report เผยความ